ดินเราแปลงนี้ครับ แปลงที่ล้อมรั้วไว้นี่เลย เนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวานะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรจาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมารีวิวที่ดิน วิวเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับ เข้าทางนี้นะครับ ตรงเข้าไปเลยครับ เป็นแปลงที่ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ยเราเข้าถนนเส้นนี้ไปแล้วก็ไปชนเลยนะครับ แปลงท้ายครับ ตำบลดงขี้เหล็กนะครับ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินวิวเขาใหญ่ เนี่ยมีเพื่อนบ้าน มีสวนผลไม้ รอบพื้นที่เลยนะครับ เนี่ยที่ดินก็ล็อกนี่นะครับ ติดกับไอ้ตรงโล่งๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นข้างเคียงนะครับ ข้างเคียงเป็น เป็นสวนผลไม้ เป็นสวนไม้ประดับ นี่ที่ดินเราแปลงนี้ครับ แปลงที่ล้อมรั้วไว้นี่เลย เนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวานะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เนี่ยในพื้นที่ตอนนี้มันจะรกๆนี้นะครับ เพราะไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นวิวเขาใหญ่ นี่ลงจากถนนลาดยางมาประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ถนนตัวนี้กว้าง หก เมตรนะครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์ นี่อันนี้แปลงที่ดินนะ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็พื้นที่ไม่ต้องถม ที่ดินเป็นที่เนินนะครับ เข้าออกได้หลายทาง โอเคครับ